ข้าไม่ได้ชอบ
ไม่ชอบอะไรเหรอคะคุณหมื่น
ไอ้จ้อยไอ้แก้ว กลับเรือนวันนี้นะหาใช่วันพรุ่งไม่
อ้าวก็ วันนี้สิครับคุณหนู
พายเร็วๆสิ อืดอาดอยู่ใหญ่วะ
ก็พายตาม
อย่าเถียง
ฝีพายนิ่งตามปกติจริงนะขอรับ
มึงวอนหรือไอ้แก้ว อเจ้ามองข้าขบขันอีกแล้วนะ
ก็ขันสิเจ้าคะ แล้วก็สงสัยด้วยค่ะ
สงสัยอะไรหรืออเจ้า
ก็สงสัยว่า อารมณ์เสียอะไรกันคะ คุณหนู
อเจ้าหัวเราะเยาะข้าเป็นตลกอีกแล้วนะ พี่จ้อยไอ้แก้ว ออกแรงพายให้หนักกว่านี้อีก ข้าอยากกลับเรือนแล้วนะ
ขอรับ
ขอรับ
เฮ้ยไอพี่เพิ่มเรือท่านหมื่นไปโน่นแล้ว
เอ็งรู้หรือไม่ไอ้ขาม ว่าอีนางเจ้านายของอีอึ่ง ยุแยงให้อีอึ่งมีผัวใหม่
ข้าขายนางอึ่งให้แม่นายกุยนี่แหละแม่หญิง เจ้านายคนใดหรือ
ยายกูยกอีอึ่งให้อีนางคนนั้น มันชื่อพุดตาน มันร้ายกาจนะ ถ้ามึงยังทำเชือนแชร์มึงจากเสียเมีย กูบอกเอาบุญ มึงต้องตัดไฟแต่หัวลมไอ้ขาม สำคัญที่อีพุดตาน
ไม่ขึ้นมาหรอคะคุณหนู เอ้า ถามดีๆ
ไอ้แก้ว รีรออะไรวะ
ขอรับ
ไม่เดินกลับบ้านเลยขอรับ
วะ
เอ้าคุณหนูชอบเดินกลับทางนี้เร็วกว่าทางน้ำขอรับ
ใครบอก
ไอ้แก้ว ใครบอก
ท่านหมื่น
ท่าน
เร็วสิวะ กูรีบ
รีบไปไหนขอรับ
ข้าต้องจารณัยให้พี่ฟังงั้นลือ
ขอรับ
บ๊ายบาย
เร็ว ขอรับ
จะรีบไปไหนของเขา